ใต้ถุนบ้านไม้เก่าๆที่ยายอยู่คนเดียวเป็นที่ที่ใครๆก็ไม่กล้าเดินผ่านตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาดำๆวิ่งอยู่ใต้ถุนบางคนได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก แต่บ้านยายไม่มีเด็กยายเล่าว่า เสียงพวกนั้นมันอยู่ที่นี่ก่อนเราอีก คืนแรกที่ครอบครัวยายย้ายเข้าไปอยู่ กลางดึกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนพื้นไม้ ทั้งที่ทุกคนก็นอนอยู่ในห้อง ตอนแรกนึกว่าโจรพ่อก็ลุกมาเปิดไฟดูแต่ไม่เห็นอะไรเลย แต่คืนนั้น แม่ยายฝัน ฝันว่ายืนอยู่หน้าบ้านแล้วมีผู้ชายแก่ๆหน้าดุดุมายืนจ้องอยู่ เขาไม่ได้พูดอะไร แค่จ้อง แล้วหายเข้าไปในตัวบ้าน เช้ามาแม่เลยรีบไปหาหมอธรรมในหมู่บ้าน หมอธรรมพอฟังจบก็บอกว่า บ้านนี้ยังมีผีเรือนอยู่ เขาไม่ใช่ผีร้ายหรอกแต่เขาระแวง ว่าใครมายุ่มย่ามของเขา หมอธรรมแนะนำให้ทำพิธีขออยู่ เอาข้าวหมากพลูเหล้าขาวธูปห้าดอกไปตั้งกลางบ้าน แล้วพูดขออนุญาตว่าขอเจ้าของบ้านเดิมเมตตาให้ลูกหลานอยู่ร่มเย็น จะไม่ลบหลู่จะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีเหมือนที่ท่านเคยดูแลมา ตั้งแต่วันนั้น บ้านก็เงียบสงบ ไม่มีเสียงเดินกลางดึกอีกเลย แม่ยายจะวางข้าววางน้ำตรงหิ้งไม้เล็กๆทุกวันพระ แล้วพูดเบาๆเหมือนคุยกับคนแก่ในบ้าน แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น หลายปีผ่านไปญาติห่างๆย้ายเข้ามาอยู่ด้วย เด็กหนุ่มคนหนึ่งขี้เล่นซุกซนชอบล้อเลียน วันหนึ่งเขาเห็นหิ้งวางข้าวก็หัวเราะบอกว่า นี่ให้ใครกิน หรือยายจะให้ผีอิ่ม จากวันนั้นเขาเริ่มฝันร้าย ฝันว่ามีชายแก่หน้าเหมือนในฝันของแม่ มานั่งอยู่ปลายเตียง ไม่พูดไม่ขยับแค่จ้อง พอคืนที่สามเด็กคนนั้นไข้ขึ้นหนักทั้งที่ไม่เจ็บไม่ป่วย ต้องเชิญหมอธรรมมาช่วยขอขมา แล้วเขาถึงได้หาย หลานเอ๋ย รู้ไหมว่าบ้านทุกหลังนะไม่ได้มีแค่คนอยู่นะ บางหลังน่ะ มีเจ้าของเดิมเขาเฝ้าอยู่ด้วย แล้วที่บ้านทุกคนเชื่อว่ายังไง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะ